คุณเอคุณโจคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันในครอบครัวเนี่ยมีให้เห็นทุกวันจริงๆนะคะที่อุบลราชธานีลูกชายค่ะอายุห้าสิบปีแล้วคาดว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วย
ครับ
ครับ
นะคะก็ใช้หน้าไม้เนี่ยกระหน่ำตีหัวแม่แม่แท้ๆของตัวเองที่อายุแปดสิบเจ็ดแล้วอะค่ะคือตีไปสิบกว่าทีอะจนเสียชีวิตเลย
ครับ
ค่ะเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุก็คือนายณรงค์อายุห้าสิบปีที่บอกหลังจากตีแม่รัวๆจนหัวแม่เนี่ยเป็นแผลฉกรรจ์แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเขายังพยายามไปใช้ขวานเนี่ยฟันประตูจะพังเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะฆ่าหลานชายกับหลานสาวที่อยู่ในบ้านอีกแต่โชคดีชาวบ้านมาเจอพอดีก็เลยร้องเรียกให้คนมาช่วยค่ะหลานสองคนเนี่ยเลยรอด หลังก่อเหตุนายณรงค์ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหนีไปซ่อนตัวในกระท่อมนาท้ายหมู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโลเจ้าหน้าที่ไปตามจับกุมตัวมาได้นะคะที่ตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีผู้ก่อเหตุซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะอ้างว่า มีเสียงกระซิบจากเทพบอกว่าแม่เนี่ยเป็นปอบแม่จะมาทำร้ายคนอื่นต้องฆ่าทิ้งซะก็เลยลงมือเลยค่ะฆ่าแม่ตัวเอง ส่วนอาวุธที่ใช้เจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้ได้เป็นปืนหน้าไม้นะคะด้ามยาวๆเนี่ยแหละคิดดูตีหัวแม่ด้วยเนี่ยด้ามเนี่ยแบบที่ไม่ยั้งเลยอ่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมนะคะเพราะว่านายณรงค์เนี่ยตอนสอบถามไปก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา